สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลางวันนี้พี่สุจะทำแกงจืดค่ะ แกงจืดเต้าหู้โมเมน มันจะเป็นอ่อนขนาดกลางนะคะ เต้าหู้ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะทำแกงจืดกันค่ะ อันนี้พี่สุเอา อันนี้คือมันใหญ่ไปหน่อย <laughs> ข้าวโพดอ่อนค่ะ แต่ดูจะไม่ค่อยอ่อน ดูจะแก่ เนี่ยค่ะ เต้าหู้อ่อนสองฝัก แล้วก็เห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมนี่แช่ไว้ประมาณห้าดอก เดี๋ยวพี่สุจะไปทำอย่างอื่น อันนี้ทำถ้วยเดียวค่ะ ลูกชิ้นก็ลูกมันโตมากเลยนะคะ ลูกชิ้นเห็ดหอมเจ พี่สุจะผ่าครึ่งค่ะ แล้วก็มีต้นขึ้นช่ายประมาณสิบยี่สิบกรัมนะคะ ประมาณสองต้นนะคะ แค่นี้เองง่ายๆค่ะ เดี๋ยวอันนี้เราจะไปต้มให้น้ำเดือดก่อน ส่วนเต้าหู้นี้นะคะ เต้าหู้โมเมน เราจะผ่าครึ่งค่ะ จะผ่าสักได้สักประมาณนี้ แบ่งช่วงให้ดีเลยนะคะ โอเคเราไปที่เตากันเลยค่ะ ค่ะ เราจะใส่น้ำลงไปค่ะ อ่า น้ำประมาณหกร้อยมิลลิลิตรนะคะ เปิดไฟเลยค่ะ จะใส่ซอสปรุงรสลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนค่ะ ใส่พริกไทยลงไปค่ะ ใส่ผงปรุงรสไปนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่เต้าหู้ลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาชิมรสกันดูค่ะ ช้อนฟองออกก่อนนะคะ เนี่ยฟองพวกนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีพวกแครอทสวยๆใส่ลงไปเลยนะคะ มันจะเพิ่มสีสันนะคะ รสพอดีแล้วค่ะ แต่อยากได้หอมๆเพิ่มขึ้นอีกหน่อย ใส่พริกไทยเพิ่มไปอีกนิดนึง ค่ะ พอสุกแล้วเราก็จะใส่ผักลงไปนะคะ แล้วปิดไฟเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่ขึ้นช่ายลงไปค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ ค่ะ พี่สุเลยไม่ได้ใส่ชามให้ชมเลยนะคะ ก็ยกมาก็มีแค่ถ้วยเล็กๆเนี่ยค่ะ มันเป็นหม้ออยู่แล้วนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ